สวัสดีครับทุกคนวันนี้พี่นนท์มาเล่น อาร์ วี ลงแรงกับน้องๆในกิลด์นะครับผม KGR ลุยครับผมวันนี้นะครับอ่าพี่นนท์มาเล่นใน iPad ดูนะครับผมว่าจะเล่นได้ไหมนะครับผมอันนี้พี่นนท์เล่นใน iPad นะครับผมเครื่องมันใหญ่ไม่รู้ว่าจะถนัดหรือเปล่านะครับผมโอเคโอเคครับผม KGR มาลุยกันนะครับผมวันนี้ลงมาห้าคนนะครับผมนะ KGR ของเรานั่นเองนะครับผมในกิลด์นะครับผมน้องๆในกิลด์นะครับมีพี่แมนมาด้วยนะครับผมมิสเตอร์แมนนะครับ โอเค ฝั่งมันมีซิปด้วยนะครับผมนะครับไม่รู้ว่ามันจะมาอมหรือเปล่านะ
決めたのは俺自身。
โอเคพี่นนท์จะฟาร์ม
この俺が
เป็น blue ก่อนนะมาแล้วมาแล้วโอ้โหเรียบร้อยมันอมไปเลยนะครับผมนะต้องฟาร์มตัวเล็กก่อนนะ
自分で戦う道を選んだんだ。
ตั้งแต่ปรับมาพี่นนท์ยังไม่ได้เล่นเลยนะครับผมนะนี่วันแรกนะครับผมนะมาดูกันว่าจะงงขนาดไหนนะครับผมงงมากนะครับผมไม่รู้ว่าเขาฟาร์มกันยังไงนะครับผมเห็นบอกว่า ป่านะครับผมป่าก็จะเสียเปรียบด้วยนะซีซั่นนี้นะครับผมนะ patch นี้นะครับผม patch นี้คือป่าจนมากนะครับผม
俺がこの手でぶっ潰す。
ต้องต้องพึ่ง mage โดยเฉพาะเลยนะครับผม mage กับ offlane นะครับ mage ก็จะเป็น
邪魔すんなよ。
mage ที่แบกมากนะครับผม patch นี้นะเขาบอกว่างั้นนะครับผมเขาว่างั้นนะพี่นนท์ก็ไม่ทราบเหมือนกันนะเพิ่งมาเล่นนะครับผมนะ นี่เล่น iPad ด้วย patch patch ใหม่ด้วยนะครับผมปรับใหม่มานะครับผมงงเลยนะครับผมไม่รู้ว่าฟาร์มยังไงเดี๋ยวพี่นนท์ก็ใช้การเล่นเหมือนเดิมก่อนนะครับ นะ
ケツが天性。
ใช้การเล่นเหมือนเดิมก่อนไม่รู้ว่าจะได้ผลหรือเปล่านะครับผมโอเคนี่มีน้องซีน่ามาช่วยฟาร์มด้วยนะครับผมนะครับช่วยกันช่วยฟาร์มให้ตั้งแต่
すんなよ。
blue เลยนะครับผมนี่ นี่ก็มาแดงแล้วโอเค ออกเหมือนเดิมนะครับผมพี่นนท์ก็จะเล่นสไตล์เดิมดูนะครับผมว่าเล่นกับแผ่นนี้ได้ไหมนะ โอเคตรงนี้ก็ไม่น่าจะมีอะไรนะครับ อันไหนอันไหนเอ้ยโดนโดนนะเนี่ยโดนนะเนี่ยเอ้ย โอ้โหอมซะก่อนนะครับผม โอ้ยจัดจัด เอาไหมเอาไหมเอานะครับผมจังหวะนี้ต้องเอาแล้วต้องจัดแล้วนะครับผมทีเดียว
An enemy has been defeated.
ทีเดียว ปึ๊บโอ้ เรียบร้อยนะครับ ผมโดแต่โอเคนะครับผมแต่โอเคนะมีน้องจีนายนะครับผมนะ
You have been defeated.
น้องจีนายยิง ulti ไปก็ได้นะครับผมโอเคเลยนะครับ
傷が治ってるな。
ได้มาตัวหนึ่ง
Enemy has been defeated.
พี่นนท์ก็หิวหิวเกินนะครับผมพี่นนท์คิดว่าได้ไงที่พี่นนท์เข้านะครับผมพี่นนท์คิดว่าได้แต่ก็ไม่ได้นะเมื่อกี้นะ
An ally has been defeated.
เหลือทีเดียวถ้าพี่นนท์ใช้ skill สองทีเดียวโดนเลยนะครับผม
An enemy has been defeated.
โอเคไอรินะครับผมนะเล่นได้นะเนี่ยเล่นได้เนี่ยพี่นนท์รอก่อน
みんなを守る。そのために戦ってんだ。
นะครับเอาแล้วครับผมจัดปับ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 ทีเดียวทีเดียวได้ไหมพี่แมนได้ไหม
邪魔す来ねえな。こっちから行くぞ。
ไม่ตายนะครับผมนะไม่ตาย นะครับผมจังหวะนี้เกือบได้นะครับผมเกือบได้ พี่นนท์ก็เล่นเหมือนเดิมนะครับผมนะ ปรับแรงใหม่มาพี่นนท์ก็งงๆเขาฟาร์มกันยังไงนะครับผมฟาร์มตรงไหนไปโผล่ตรงไหนมังกรมีกี่ตัวคองมีกี่ตัวพี่นนท์ไม่รู้เลยนะตอนนี้คือฟาร์มไปเรื่อยนะครับผมฟาร์มไปเรื่อยเล่นมั่วๆเอานะ
俺は誓ったんだ。絶対に勝つってな。
เดี๋ยวก็เล่นเป็นเองนะครับผม <laughs> ไม่ได้เล่นเลยนะครับผมยอมรับเลยว่าไม่ได้เล่นเลยตั้งแต่ปรับมานะมันเหมือนเกมใหม่อ่ะพี่นนท์ก็เลยไม่ชอบเล่นเท่าไหร่นะ โอเคนะครับผม แต่พี่นนท์เชื่อมั่นนะครับผมเชื่อมั่นน้องๆในกิลด์นะครับผมเล่นโหดกันอยู่แล้วนะดู ตอนนี้ก็เกมก็ทรงๆกันอยู่นะครับผม กลางมีประเด็นแล้วครับผมตอนนี้เดี๋ยวก็ฟาร์มกลางก่อน ฟาร์มล่างก่อนไม่ใช่ฟาร์มกลางดิ <laughs> โอเคนะครับผม นี่พี่นนท์เล่นใน iPad ด้วยนะครับไม่ค่อยถนัดเลยนะครับปกติเล่นในโทรศัพท์นะ โอเคมา นาตยาเขาลงมาแล้วนะครับนาตยาเขาลงมาแล้ว ป้า แจ๊ะไปก่อนนะครับผมแจ๊ะไปก่อนหนึ่งสองสามทีนะครับ อ้าวดันสวยนะครับผมน้องซีน่าน้องซีน่าซีน่าดันมาสวยสวยงามได้หนึ่งตัวนะครับผมได้นาตยามานะครับนะ น้องซีน่าเสิร์ฟให้เลยนะครับผมช็อตนี้นะเสิร์ฟดันกลับมาสวยงามเลย โอเคอันก็เอามังกรต่อแล้วกันนะ อยู่ล่างสองไม่รู้ว่าจะเขาจะมาลัดหรือเปล่านะนี่ซิปเดินมาแล้วซิปเดินมาแล้ว ได้ก่อนได้ก่อนนะครับนี่เรียบร้อยนะครับผม มีพานิชนะครับผมนะ เกมไม่ได้เล่นนานก็จะ <laughs> จะดูแบบเดินเกมไม่เป็นนะครับผมเขาเดินกันยังไงนะพี่นนท์ก็เดินเกมตาม patch เก่านะครับผมนะ ตาม patch เก่าอ่ะน้องน้องซีน่าเรียกนะครับผมตรงนี้มีประเด็นเดี๋ยวจัดก่อนนะน้องซีน่ารอแป๊บหนึ่งนะครับผมนะ จะไปเอาบูเขานะครับผมจะไปเอาบูเขาอ่ะไปพี่นนท์ตามนะครับผมพี่นนท์ตามเฮ้ย มีนาตยาน้องซีน่าถอยก่อนถอยก่อนนะครับผมไม่ไหวไม่ไหว นะครับไม่ไหวเข้าไม่ได้พี่นนท์เข้าไม่ได้นะช็อตนี้ นะครับผมอ่ะเดี๋ยวรอช่วยให้ปั๊บอ้าวได้ลิงนะเนี่ยอ้าวอ้าวลิงลิงยังไงมานะไม่มีห้าวเรียบร้อยอึ๊บนี่พี่นนท์หลบหลบสวยนะครับผมจังหวะนี้หลบสวยรอด สวยงามนะครับผมมีน้องมารับด้วยนะมีไวโอมามารับด้วยโอเคนะครับผมนี่เป็นไงน้องๆในคิวพี่นนท์เล่นดีจัดเลยนะ KGR นะครับผมนะจำชื่อนี้ไว้ครับผม KGR นะครับ กิวพี่นนท์เองนะครับผมนะ พี่นนท์ก็รับมาคอนขึ้นนะครับผมแต่ส่วนมากก็เล่นดีทุกคนนะครับผมนะที่พี่นนท์ดูมานะคือเล่นดีทุกคนน่ะ โอเคมา ดักดีกว่านะครับผมช็อตนี้ไอ้นี่มาจัดเลยเปิดเลยนะครับผมพี่นนท์เปิดเลยนะช็อตนี้ได้ไหมได้ไหมโอ้โหไวเกินนะ ไอรีเขาไอรีเขาหนีไวมากเลยนะ อันนี้อันนี้ก็ตัวอะไรนะอันนี้คือ Dark Slayer มันได้มังกรเลยไหมตัวนี้ไม่รู้เหมือนกันนะโอเคตีไปก่อนนะครับผมมันเกิดเราก็ตีมานะ ตีไปนะครับผมตีไปเกิดมาก็ตี ไม่ได้นะครับผมนะไม่ได้ด้วย ไม่ได้นะครับผม Dark Slayer ตัวนี้คือยังไม่ได้มังกรนะไม่รู้ว่าตัวไหนนะครับผมพี่นนท์ก็ไม่รู้เหมือนกัน เพิ่งมาเล่นต้องศึกษาเพิ่มนะครับผมนะ <laughs> ไม่รู้อะไรเลยนะพี่นนท์มาเล่นไม่รู้อะไรเลยนะครับผมเล่นใน iPad ด้วยนะเล่นแบบไม่ถนัดอะ เครื่องมันใหญ่นะครับผมก็ถือลำบากนะครับผมเล่นลำบากหน่อยนะปกติก็เล่นในโทรศัพท์นะครับผม iPhone นะ iPhone สิบ อันนี้มาเล่นใน iPad Pro นะครับผมใหญ่มากแล้วก็หนักด้วยนะ ถือแบบปวดแขนอะถือไปเรื่อยๆก็ปวดแขนอะ <laughs> โอเคนะครับผมก็ อ้าว ยังไงยังไงนาตาย่านาตาย่าเอาน้องซีน่ามาเสิร์ฟอีกแล้วนะครับผมรอบนี้ไม่ได้นะครับผมเสิร์ฟไม่ได้รอบนี้ ยากนะครับผมช็อตนี้ยากหน่อย มันอยู่ในป้อมนะ นั่นแหละซิปซิปใช้ ulti แล้วนะครับผมช็อตนี้ ซิปใช้ ulti แล้วนะ อันนี้พี่นนท์ไม่ได้ call กันในเกมนะครับผมก็เล่นกันธรรมดานะครับผมพี่นนท์ก็ มาพูดคนเดียวนะครับผมพากย์คนเดียวนะ นะครับผมอันนี้พี่นนท์มาพากย์ทีหลังนะครับผมพี่นนท์ไม่ได้เล่นไปพากย์ไปนะครับผมนะ โอเคนะครับผมอ่ะจังหวะนี้นะครับผมพี่นนท์ พี่นนท์เห็นเขาบวกกันอยู่นะแต่พี่นนท์คิดว่าเอาป้อมดีกว่าน่าจะคุ้มกว่านะเผื่อแบบไม่ได้อะไรอย่างนี้แล้วค่อยไปดักเอาทีหลังนะ นี่นะครับผมพี่นนท์เอาป้อมเสร็จแล้วก็มาดักเอาทีหลังนะครับผม
An ally has been defeated.
ลิงลิง ไปไหนจ๊ะลิง ลิงลิงลิงหนีไปไหนจ๊ะ
An ally has been defeated.
หนีไปไหนจ๊ะผ ม <laughs> หนีไปไหน มามาไอริ
You have defeated an enemy.
ไอริจะเอาอีกตัวไหมไอริไอริขึ้นบนแล้วนะครับผมจังหวะนี้นะ พี่นนท์ก็ตามไปนะครับผมเห็นพี่แมนอยู่ข้างบนนะครับผมนะ
Your team has destroyed a tower.
น่าจะสู้ไอริได้อยู่นะแต่พี่นนท์ก็มาซับเพื่อ เพื่อความปลอดภัยนะครับผมนะอ่าเผื่อได้เผื่อได้นะครับผมไอริเขารู้ตัวนะ เขาก็กลับไปก่อนก็รอดภัยนะครับผมนะไอริถ้าเกิดว่ากลับช้านิดนึงไอริตายนะครับผมเมื่อกี้ พี่นนท์อยู่กับพี่แมนนี่ตายแน่นอนนะครับผม โอเคจังหวะนี้ก็เอาบูนะครับจังหวะนี้เอาบู เนี่ยพี่นนท์เล่นใน iPad นะครับผมไม่ค่อยถนัดเท่าไหร่ งึงงักอยู่นะครับผมเล่น <laughs> เกมก็ได้เปรียบอยู่นะตอนนี้ได้เปรียบอยู่นะครับผมได้ป้อมบนป้อมล่างแล้วนะ ทีมพี่นนท์ได้เปรียบนะครับผม KGR พี่นนท์นี่เก่งนะครับผมนะ ยอมรับว่าเก่งนะครับผมนะพี่นนท์ดูมาก็เล่นเก่งทุกคนเลยนะครับผมน้องๆในกิลด์นะครับโอเค กดห้าทีไรชนะทุกทีเลยนะครับที่เล่นมานะครับมีน้อยนะครับผมที่ที่แพ้นะครับผมก็มีไม่กี่เกมเองนะที่พี่นนท์เล่นมาก็ชนะตลอดเลยนะกดห้านะครับ แต่อันนั้นมันเป็น patch เก่านะครับผมอันนี้ patch ใหม่พี่นนท์เพิ่งเล่นนะครับ ปรับมาพี่นนท์เพิ่งเล่นเกมแรกเลยเล่นห้าคนนะครับ โอเคนะครับผมตอนนี้ก็พี่นนท์ก็กำลังเก็บตังค์นะครับผมเก็บตังค์ขยายกิลอยู่นะขยายกิลแพงมาก สามสิบคนเต็มแล้วนะในกิลคือขยายไปพันหนึ่งแล้วอ่ะ พันหนึ่งอ่ะพันหนึ่งขยายได้แค่ห้าคนเองทุกคนโอ้โห แพงมาก อ่าตรงกลางมีประเด็นนะครับผมลิงตายสวยงามครับผม ลิงตายจังหวะนี้ อ้าวอ้าวนาตาย่านาตาย่านะครับผม อ่ะน้องๆบอกเอาคองอ่ะมามาพี่นนท์ไปเอาคองให้นะครับผมนะ จังหวะนี้เดินคองสวยกว่านะอ่ะซิปซิปโผล่ล่างแล้วนะครับผม ซิปโผล่ล่างแล้วสองตัวนะครับผมน่าจะได้ไม่ยากนะตัวนี้น่าจะได้ไม่ยากตัวนี้ไม่รู้ว่าจะได้มังกรหรือเปล่านะครับผม Dark Slayer ตัวนี้นะ ไม่รู้ว่าจะได้หรือเปล่านะมาลุ้นกัน ปึ๊บ น่าจะได้นะน่าจะได้นะแต่เป็นพี่แมนถือนะครับผม
この命をかけて
แม็กถือไปนะครับผมนะ โอเคจังหวะนี้เดี๋ยวพี่นนท์จะดักเลยนะครับผมนะ
来ねえならこっちから行くぞ。
จังหวะนี้ดักเลยนะครับผมเห็นว่าเขาบวกกันอยู่นะครับผมเราก็ไล่ carry ออกไปก่อนนะ ไล่ carry ออกไปนะครับผมนะ โอเคลิงน่าจะตายโดนพี่นนท์ดัก เอ้ยอยู่ไหนเอ้ยรอดเหรอ เอ้าตายนะครับผมยังไงก็ตายนะจังหวะนี้นะครับผม โอเค มาได้สวยมาได้สวยก็ไม่น่าจะมีอะไรนะครับผม จังหวะนี้
Your team has destroyed a tower.
ก็ได้ป้อมไปนะครับผมได้ป้อมบนนะครับ
邪魔すんなよ。
เว็บกลางเราก็มาแล้วด้วยนะปล่อยมังกรมาแล้วด้วยนะครับผมนะ
Your team has destroyed a tower.
มังกรน่าจะมีนาทีที่แปดขึ้นนะพี่นนท์สังเกตดูนะเมื่อกี้ที่ได้มังกรก็
見せてやる。
นาทีที่แปดขึ้นไปนะครับผม Dark Slayer อันนี้พี่นนท์
Your team has destroyed a tower.
ไม่รู้เหมือนกันใครรู้คอมเมนต์บอกพี่นนท์หน่อยนะครับผมว่า ตัว Dark Slayer ที่ได้มังกรอ่ะมันนาทีละเท่าไหร่นะครับผมนาทีที่เท่าไหร่นะพี่นนท์ไม่รู้อันนี้พี่นนท์เข้าเลยนะครับผมหิวหิวจัดหิวจัด เกือบตายนะครับผมช็อตนี้นะเข้าไม่พร้อมเพื่อนนะ
An ally has been defeated.
ครับผมเข้าก่อนนะครับ อันไหนอันไหนไล่มีไล่มีไล่มามาดิครับผมมาดิครับตามมาตามมาพี่นนท์มี ulti แล้วนะอ่าเราสวนได้นะครับผมจังหวะนี้
来いよ。
อ่าดูดคลิปไปก่อน ดูดเลือดให้เต็มก่อนโอเคเลือดเต็มไม่ต้องกลับบ้านนะครับผม
みんなを守る。
ลิโป้เป็นตัวที่พี่นนท์ชอบเล่นมากนะลิโป้นะครับผมนะ
そのために戦ってんだ。
คือถ้ามี ulti เราไม่ต้องกลับบ้านอ่ะตี creep ทีเดียวเลือดก็เต็มนะครับอ่ะ สนุกนะครับผม ไอริเราแจ๊ไอริก่อนเลยนะครับผมไอริไอริมันแรงก็จริงแต่มันก็บางนะครับผมนะ งัดช่วยเพื่อนนะครับผมงัดช่วยเพื่อน โอเครอดกันหมดนะครับอันนี้พี่นนท์ก็จะมาดักนะครับผม พี่นนท์มี ulti โอเคอยู่บ้านกันหมดเลยนะครับ ดัน creep ต่อไปเรื่อยๆนะครับ
決めたのは俺自身。この俺が自分で戦う道を選んだんだ。
ใช่ไหมใช่ไหมไม่มีใครเลย โอเคเราไปฟาร์มต่อดีกว่านะ <laughs> แต่เดินมั่วตัวนะไม่ได้ตังค์นะครับผมเดินไปเรื่อยไม่ได้ตังค์นะเราดู map เอานะครับผมถ้าเกิดว่าไม่มีใครมีประเด็นประเด็นอะไรอย่างนี้เราก็มาฟาร์มต่อนะครับผมนะ สไตล์พี่นนท์ก็เป็นแบบนี้นะครับผม นะพี่นนท์ก็เล่นไม่เก่งนะครับผมแต่ก็พอถูๆไถๆไปได้นะครับผม น้องๆในกิลด์ยังเล่นเก่งกว่าพี่นนท์อีกนะครับผมนะ <laughs> พี่นนท์ก็เรื่อยๆนะครับผมก็ เล่นบ้างไม่เล่นบ้างนะครับผมก็ไม่ได้เล่นตลอดนะครับผมฝีมือก็เฉยๆนะครับก็พอเล่นได้นะครับผม โอเคนะ เหลือแค่ป้อมในนะครับผมเหลือแค่บาเล็กด้านนอกนะครับผมตอนนี้ ข้างล่างอีกป้อมหนึ่งเดี๋ยวพี่นนท์น่าจะจัดการได้นะครับผมนะ อันนี้นะ เห็นไหม พี่นนท์เห็นว่าข้างบนเยอะแล้วนะครับผมก็มาเล่นด้านล่างนะครับด้านบนบวกเอ้ยสวยโหแลนเรา อ้าวจัดเลยนะครับผมนะนาตาย่านาตาย่าอ้าวยังไงยังไงครับผมยังไงตายครับผมสวยช็อตนี้ได้บนด้วยนะครับผมข้างบนน้องๆเล่นกันสวยมากนะครับผม โอเคนะครับ แจ๊ะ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 เอาป้อมยิงฟรีนะครับผมจังหวะนี้โอเคนะครับผมอ่าจบไปแล้วนะครับผมก็ชนะเป็นที่เรียบร้อยนะครับผมนะ KGR ลุยนะครับผมห้าคนนะครับผมกับน้องๆในกิลด์นะครับผมเล่นกันสุดยอดมากนะครับผมเล่นเก่งมากนะโอเคนะครับผมตาแรกนะครับผมก็ พอใช้ได้นะครับผมพี่นนท์มาเล่นตาแรกเลยปรับมาใหม่ยังไม่ได้เล่นเลยนะครับผมโอเคนะครับผมนี่ก็ชนะไปนะครับ
You ready for this?
โอเคครับผมสำหรับคลิปนี้พี่นนท์ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับคลิปหน้าจะเป็นอะไรก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดกระดิ่งให้พี่นนท์ด้วยนะครับเพื่อไม่พลาดคลิปต่อไปนะครับผมสำหรับคลิปนี้พี่นนท์ก็ลาไปก่อนสวัสดีครับ